พวกเราชาวไทรย้อยพิทยาคม สง่างามสมอดทนเข้มแข็ง ดังต้นไทรย้อยหยัดยืนกล้าแกร่ง โอบอ้อมอารีเหมือนชีวี
โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 17 ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปัจจุบัน 237 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน โดยมีนายสรพงษ์แสงสุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคมในปัจจุบัน
สีฟ้าสูงดังจิตใจโอบอ้อมอารี อันนามไทร
โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ขับเคลื่อนการพัฒนางานโดยใช้ SMILE Model ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ ภายใต้วิสัยทัศน์ การจัดการศึกษามีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ตระหนักในคุณค่าและรักษาสิ่งแวดล้อม บนวิถีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับการทำงานแบบทีม ไทรย้อยพิทยาคม The Dynamics of Peace พัฒนาภายใต้ความสุข 4D วิถีไทรย้อย ผู้เรียนดี ผู้บริหารดี ครูดี และเครือข่ายดี โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป ซึ่งแบ่งเป็นกรอบภาระงาน 8 งาน มีผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานโรงเรียนมัธยมศึกษา ดังนี้ 1. งานแผนงานและประกันคุณภาพ โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคมจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ 5 ปี ที่ผ่านการวิเคราะห์และความต้องการอย่างมีส่วนร่วม จากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนร่วมกันทำงาน เพื่อการพัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน นำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติงานโรงเรียนในแต่ละปีการศึกษา จากระยะการดำเนินงานในการพัฒนางานแผนงานและประกันคุณภาพ โรงเรียนได้รับการรับรองการดำเนินงานตามมาตรฐาน การประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือ สมศ. ภาพรวมทั้ง 3 ด้าน อยู่ในระดับคุณภาพดี 2. งานวิชาการ การดำเนินงานในฝ่ายวิชาการ ซึ่งเป็นฝ่ายสำคัญในการพัฒนาคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ภายใต้กรอบการพัฒนา นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะอาชีพและทักษะชีวิต ตามระเบียบและมาตรฐานการปฏิบัติงานฝ่ายวิชาการ โดยโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนแบบอย่างในการปฏิบัติงานฝ่ายวิชาการ ในเรื่อง ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และโรงเรียนต้นแบบที่มีนวัตกรรมการนิเทศภายใน ระดับยอดเยี่ยม ไทรย้อยนิเทศวิถี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. งานกิจการนักเรียน โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม มีระบบงานกิจการนักเรียนที่เข้มแข็ง ในการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนและดูแลนักเรียน จากงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เคยได้รับรางวัลระดับประเทศ และปฏิบัติงานต่อยอดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ ในระบบงานกิจการนักเรียน เช่น ความประพฤติ คุณธรรมจริยธรรม การดำเนินงานป้องกันและแก้ไข การส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาด้านความเป็นคนดีวิถีไทรย้อย จนโรงเรียนได้รับประกาศเกียรติคุณ เป็นโรงเรียนต้นแบบระดับประเทศ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติทั้ง 4 ด้าน เป็นคุณงามความดีเชิงประจักษ์ ในการดำเนินงานกิจการนักเรียน โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม 4. งานบุคคล โรงเรียนมีการดำเนินงานการบริหารงานบุคคล การบริหารงานทะเบียนและสถิติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การรักษาระเบียบวินัย สิทธิประโยชน์แก่บุคคล การประเมินผลการดำเนินงานบุคคลเป็นไปตามระเบียบการปฏิบัติงานบุคคล เพื่อส่งเสริมพัฒนาและสร้างขวัญกำลังใจ โดยยึดหลักความรักความสามัคคีขององค์กรเป็นสำคัญ 5. งานธุรการ มีการจัดการงานด้านธุรการ การวางแผนและบริหารงานธุรการ ที่ส่งเสริมสนับสนุนในด้านงานสารบรรณ การลงทะเบียนรับส่งหนังสือ การโต้ตอบหนังสือราชการกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน การเก็บรักษาและทำลายหนังสือราชการ ให้เป็นไปตามระเบียบและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับงานธุรการ 6. ด้านการเงินและพัสดุ โรงเรียนสามารถดำเนินงานการเงินและพัสดุ ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติได้ถูกต้องและโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยได้รับการนิเทศติดตาม จากหน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ และสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้กับหน่วยงานสถานศึกษาขอเข้าศึกษาดูงานการเงินและพัสดุ โดยโรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในสถานศึกษา อยู่ในระดับ AA โดยได้ระดับคะแนน 97.87 คะแนน 7. งานบริการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม มีการบริหารจัดการงานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ที่คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นหลักการ Safety School และห้องเรียนน่าอยู่การเรียนรู้ก้าวไกล พัฒนาวิถีใหม่ได้วิถีคุณภาพ ที่ครอบคลุมหลักการดำเนินงานของงานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า สิ่งแวดล้อมที่ดีมีความปลอดภัย เรียนรู้อย่างสดใสพลานามัยแข็งแรง 8. งานชุมชนและภาคีเครือข่าย โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคมมีเครือข่ายทางการศึกษาที่ร่วมคิดร่วมพัฒนาในการขับเคลื่อนบริหารงานโรงเรียนทั้งภายในและภายนอก อาทิเช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร เทศบาลตำบลไทรย้อย โรงเรียนเครือข่ายในเขตพื้นที่บริการ ผู้นำท้องถิ่นและองค์กรชุมชนต่างๆ ในตำบลไทรย้อย จนเกิดนักเรียนแกนนำเครือข่ายมากมาย เช่น สภาเด็กและเยาวชนตำบลไทรย้อย นักเรียนแกนนำไทรย้อยฮีโร่ เยาวชนสร้างชาติ เยาวชนกล้าแกร่ง เป็นต้น โรงเรียนปรากฏผลความสำเร็จในด้านการมีชุมชนและภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นที่ยอมรับ และเป็นที่ต้องการของชุมชน โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความมุ่งมั่นพัฒนาระบบการทำงานขององค์กรให้มีมาตรฐานการทำงานตามเกณฑ์โรงเรียนมัธยมศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ทั้งนี้เพื่อความสำเร็จที่ปรากฏต่อคุณภาพผู้เรียนตามวิสัยทัศน์ พันธกิจและเป้าหมาย โดยถือว่าผู้เรียนซึ่งเป็นผลผลิตของประเทศไทยไทรย้อย ถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป